ของเจ้านั่นไปมิตินอแล้วคุณไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหาอะไรเลย งั้นก็ดี แต่พวกนายมีงานต้องทำอีกเยอะเลยแหละ
งั้นพวกเราสองคนขอตัวก่อนนะครับ ฉันไม่นึกด้วยซ้ำว่าพ่อฉันจะเป็นหนูทดลองตัวแรกที่ได้ติดเชื้อ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าพ่อของนายตายหรือยัง แต่พลังระดับนั้นน่าจะยังอยู่ แต่ถามว่าอยู่ไหนล่ะ
โอ้ยหัวของฉัน
นายโอเคหรือเปล่านะ
ไม่ มันไม่โอเค
สัญลักษณ์นั่นมัน Absolute Solver นี่หว่า ออกไปจากร่างของเขาซะ หากว่าฉันไม่เตือนนะ Absolute Solver ไม่ไปและดูนี่ซะเพื่อแกจำอะไรบางอย่างได้เกี่ยวกับตัวพวกเรา นายแน่ใจนะการที่เอา Absolute Solver สองประเภทมาอยู่ด้วยกันจะไม่เกิดอะไรขึ้น ผมแน่ใจอย่างดีจากการคิดวิเคราะห์มาแล้วครับว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้น
หัวหน้า ตอนนี้หนูทดลองหมายเลข1656ได้หนีออกจากห้องทดลอง
รีบไปตามจับมันซะ มันคงจะหนีไปไหนไม่ได้ไกลหรอก 1656 เนี่ย นายไปหา 1656 เดี๋ยวฉันจะไปทางนี้
พวกเขาไปกันแล้ว ดูเหมือนว่าที่นี่ ตรงนี้ในนี้น่าจะให้ฉันแอบได้นะไอ้พวกนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยออกไปด้วย แกหลุดออกมาได้ไงวะเนี่ย ออกไป
เออ ให้ตายสิ เจ้านั่นมาทำอะไรที่ห้อง Absolute Server 1656 มอบตัวเถอะ โอ้ไม่ Dead Server มันหลุดออกมาได้สินะ
1656 ไม่อยู่ และต้องขอขอบคุณเจ้าหนูนี่ด้วยที่ให้ host ฉันใหม่ ได้เวลาชำระบัญชีแค้นของฉันแล้ว
ฮ่าให้ตายสิ ฮะนั่นใครมาช่วยนะ โชคดีที่นายยังไม่ตายนะพวก <laughs> ไหนอธิบายฉันซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือว่าผมไม่รู้คือ
หมดเวลาอธิบายของพวกแกแล้วถึงเวลาฉันโชว์มั่งนะ
นายไปตามหา048เถอะ เดี๋ยวฉันจะดูทางนี้ให้เอง ไดเยวาเนี่ยเหรอ ใช่ เพราะนางเป็นคนเดียวที่ติดเชื้อ Dead Server และสามารถควบคุมมันได้นะ ไอ้ดูประวัติสิเยวา048งั้นเหรอ โอ้ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยว่าบนโลกเรายังจะมีโดรนแรงงานอยู่บนโลกอีก ยังว่าโรงงานเราผลิตโดรนแรงงานแล้วก็หุ่นไว้ในโดรนทั้งหลาย โอเค ดูเหมือนข้างหน้าเราจะเป็นห้องของเธอ 048 มีเรื่องอยากจะให้นายช่วยนะ
โอเค ว่ามาเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
แกขังฉันไว้ทำไมล่ะหนูทดลอง
แกมันก็เป็นได้แค่สัตว์ประหลาดนั่นแหละตัวทำลายล้าง
โชคดีเท่าไหร่แล้วล่ะที่ฉันไม่ดึงหัวของแกออกมาซะ
แกมาที่โลกแกต้องการอะไรของแกล่ะ <coughs> แกต้องการอะไรของแก
ฉันก็แค่หวังอาหารแค่นั้นแหละ ก็เหมือนกับเป็นโซเวอร์ที่ตามหลังฉัน แต่ฉันก็ไม่ได้เป็นฝั่งไหน ฉันเป็นฝั่งของตัวเองหรือเดียวดาย ฉันหวังแค่จะเอาชีวิตรอด แล้วก็ทำลายล้างเพื่อความสนุกดีนะ
แกมัน ไอ้ปีศาจชัด
หมดเวลาพูดแล้วได้เวลาเข้าโลงไปตายซะ
โอ้ยเกือบคอขาดเลยตะกี้
เดี๋ยวมาซ่าแถวนี้เว้ยไอเดสเซิร์ฟเวอร์ตัวต้นแบบ prototype
แน่แน่ดูเหมือนจะมีคนไม่ฟังคำสั่งนะ นี่คือสัญญาณ
โอ้ย
เฮ้ยพวกโอเคหรือเปล่า
ได้เวลาระเบิดที่นี่ทิ้งซะ
ตะกี้มันจะบอก งั้นมันก็หมายความว่า นายจับพ่อฉันไปทำอะไร
เดี๋ยวใจเย็นก่อนพวกใจเย็น
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกนาย จับพ่อฉันไปทำเป็นหนูทดลอง และทำให้ทุกอย่างมันเกิดเรื่องบ้าๆนี่ขึ้น
ฉันขอโทษฉันไม่รู้ด้วยซ้
พอกันที ฉันไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องบ้าๆพวกนี้แล้ว ฉันไม่สนอะไรกันแล้ว
ำและเรื่องเดธเซิร์ฟเวอร์ในตัวของนาย
ช่างมันฉันไม่สนอะไรกับพวกมันแล้ว ฉันไม่อยากรู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันฉันไปแล้วล่ะ
เฮ้ยเอวีเอ้ยฉันขอโทษจริงๆฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น
แกอย่ามาโกหกเลย ฉันรู้ดี
นี่นายเริ่มชักจะเอาใหญ่แล้ว
แกทำให้พ่อฉันกลายเป็นตัวอะไรประหลาด แกทำให้อย่างนั้นลงไป
และแกเป็นอะไรมากปะวะ
ช่างสิ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเลิกเป็นคู่หูกันแล้ว ฉันจะไปแล้วล่ะ
เรื่องของแกเลยฉันก็ไม่อยากจะเป็นคู่หูอะไรของแกนักหรอกนะ
จบคลิปแล้วโปรดติดตามตอนต่อไป ผู้พากย์เสียงโดย MR HUN คนเดิม